เป็นไงกันบ้างคะ ผมยาวกันหรือยัง วันนี้เห็น มีการพูดถึงการเปิดร้านตัดผมในนนทบุรีใช่ไหมคะ ซึ่งบอกก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ดูว่า เอิ่มตอนนี้มันมีปัญหายังไงถึงยังเปิดร้านตัดผมไม่ได้นะคะ แต่ว่าโบได้ไปอ่านบทความของต่างประเทศว่าถ้าเกิดว่าที่ไหนที่เขาจะเปิดร้านตัดผมเนี่ยเขามีมาตรการยังไง ก็พบว่า มาตรการมันก็มาจากฐานคิด ง่ายๆนะคะว่าเชื้อโรค โควิดเนี่ยเข้าสู่ร่างกายเราได้ผ่านตาจมูกปากสามอย่างใช่ไหมคะ ดังนั้นสิ่งที่ร้านตัดผมจะต้องทำหรือมาตรการที่ใช้บังคับเนี่ยเท่าที่โบอ่านเจออย่างของที่เมืองจีนนะคะ ก็จะมีให้เก้าอี้แต่ละตัว ของร้านตัดผมที่ช่างใช้ตัดผมเนี่ย วางห่างกัน หนึ่งเมตรครึ่ง ไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรครึ่งนะคะ แล้วก็ ช่างก็จะใส่ มาสก์แล้วก็มีใส่แว่นแว่นสำหรับช่างเพื่อไม่ให้มีละอองอะไรมาเข้าตาด้วย สำหรับ ลูกค้าก็มีใส่มาสก์กับแว่นเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เนี่ยบางที่เขาก็ ให้ให้ใส่แว่นแต่ว่า สำหรับสำหรับมาสก์เนี่ยคือให้ใส่แต่ว่าแว่นเนี่ยก็ค่อนข้างจะแล้วแต่นะคะ เพราะว่าช่างก็จะใส่อยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ให้มีลูกค้าเยอะมานั่งรอในร้านในเวลาเดียวกัน นั่นหมายความว่า ถ้าเกิดนึกภาพ คลินิกหมอฟันอะ เวลาที่เราไปทำฟันในคลินิกหมอฟันเนี่ย คุณหมอเขาจะไม่ได้ให้คนแบบว่ามานั่งรอถูกไหมคะ เขาก็จะ นัดนัดหมายว่าโอเคชั่วโมงนี้มีคนไข้กี่คน ก็คือเข้าคิวตามคิวช่าง ดังนั้นการจะเปิดร้านตัดผมได้ก็จะต้องมีการนัดหมายล่วงหน้านะ แล้วก็อะไรอีก เอ่อ การนั่งรอพื้นที่ที่นั่งรออาจจะให้จะให้นั่งรอทีละกี่คนตามที่นัดไว้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ของร้านว่าให้สามารถจะนั่งห่างๆกันได้ แล้วก็มีการลดเวลาการให้บริการด้วยค่ะ อย่างเช่นเวลาให้ บริการเขาจะพยายามให้ เวลาต่อลูกค้าหนึ่งคนน่ะมันเหลือน้อยลง ตัวอย่างเช่นจากเดิมที่เคยมีบริการที่แบบ นั่งเราต้องอยู่กันเป็นชั่วโมง อย่างเช่นดัดผมอะไรเงี้ย ซึ่งแบบนั่งนานเขาก็อาจจะลดบริการอย่างนั้นลง แต่ว่าให้เหลือแบบตัดผมหรือทำในในสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้เวลาที่ลูกค้าจะต้องอยู่ในร้านเนี่ยสั้นลงนะคะ มีการให้เปิดประตูระบายอากาศเป็นช่วงๆ แล้วก็อีกอันนึงสำคัญก็คือว่าผมที่ตัดออกมาจากศีรษะของลูกค้าแล้วเนี่ยก็จะมีการแบบกวาดทิ้ง ให้บ่อยขึ้น ก็คือเพื่อที่จะลดทุกอย่างที่มันสามารถที่จะเก็บเชื้อได้นั่นเอง อืม ก็อันนี้ก็คือเป็นมาตรการที่จะทำให้น่าจะเปิดร้านตัดผมได้โดยที่ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกย้ำกันอีกที เชื้อโรคเข้าร่างกายคนได้สามทาง คือตา จมูก ปาก อืม ดังนั้นก็ ถ้าเกิดว่าจะเปิดนะคะ ก็ลองพิจารณามาตรการเหล่านี้ดู โอเค สำหรับทุกคนนะคะ ที่เป็นห่วงเรื่องโบยังไม่ใส่หน้ากากตอนนี้ เพราะว่ารอบตัวโบไม่มีมนุษย์เลยนะคะ ได้ยินเสียงหมาเห่าใช่ไหม ก็จะเห็นหมาเห่านะคะ การใส่หน้ากากอนามัยใช้ช่วยเมื่อเราไม่สามารถทำ social distancing ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่บ้านคนเดียวหรือว่าเราเดินอยู่คนเดียว ก็ไม่ต้องไปใส่นะคะ ให้ร่างกายได้ออกซิเจนเต็มที่บ้าง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่จะต้องไปเจอคนที่เราจะต้องอาจจะไม่สามารถอยู่ห่างกันเกิน สอง เมตรได้ ก็ใส่หน้ากากอนามัย ซึ่งบอกก็มีแล้วนะคะ สำหรับลายหน้ากากในวันนี้ก็คือลายนี้นะคะ เป็นหน้ากากสีลูกกวาดนะคะ จากคุณไพฑูรย์สิงหา อือฮึ ซึ่งเดี๋ยวพอเดินเข้าใกล้ร้านไอติมนะคะ ก็จะใส่ ตอนนี้กำลังเดินไปซื้อไอติม แต่ว่าเนื่องจากยังมีแสงอยู่ก็เดินเล่น อืม บอกก็สนับสนุนนะคะ การเปิดร้านตัดผมด้วยมาตรการแบบนี้นะคะ แล้วก็ประเทศเราก็ยังไม่เคยมีสถิติการระบาดในร้านตัดผมนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้ทุกคน ใส่หน้ากากได้นะคะ อ๋อ เขามีอีกมาตรการหนึ่งเมื่อกี้นี้ลืมบอก ก็คือหน้าร้านก็จะมีเจลล้างมือ แล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยล้างมือก่อนใช้บริการ พนักงานในร้านเขาก็จะต้องล้างมือกันอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ทำก็คือมีการวัดไข้หน้าร้าน แล้วก็ ที่เมืองจีนทำยิ่งไปกว่านั้นก็คือสมมุติเรานัดหมายล่วงหน้าใช่ไหมคะ ในวันก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ย ทางร้านก็จะโทรมา confirm นัด แล้วตอนที่เขา confirm นัด เขาจะถามอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะว่า วันนี้คุณมีไข้ มีอาการไอปวดหัวตัวร้อนอะไรที่เป็นอาการแบบว่าเบื้องต้นของโรคเนี่ย ก็จะมีการถามกัน ถ้ามีอาการเหล่านั้นก็คงจะต้องขอให้เลื่อนนัดไปก่อน อืม ซึ่งถ้าเกิดว่าทำแบบนี้เนี่ย มันก็ร้านตัดผมสามารถเปิดได้แน่นอนนะ แล้วก็ จริงๆแล้วนอกจากร้านตัดผมเนี่ย ธุรกิจบริการหรือการขายสินค้าอะไรก็ตามที่สามารถจะ พิจารณารายละเอียดได้ว่าเออถ้าทำมาตรการแบบนี้เราจะสามารถใช้บริการได้อย่างปลอดภัยเนี่ยก็ควรจะพิจารณาเป็นแต่ละอย่างแต่ละอย่างแล้วก็ให้เปิดได้แล้ว เพราะการที่เราปิดทุกอย่างมันทำให้เราต้องอุ้มทุกคนในขณะที่ประเทศไม่ได้มีงบประมาณมากพอขนาดนั้น แต่ถ้าเราสามารถที่จะผ่อนคลายมาตรการในกิจการที่มันสามารถทำได้เนี่ย ก็จะทำให้มีคนจำนวนมากขึ้น ค่อยๆยืนด้วยขาของตัวเองได้นะคะ ภาระของงบประมาณ ซึ่งมันไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย ก็จะลดลง อืม เห็นด้วยไหมคะ อยากตัดผมกันหรือยัง โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวจะเดินเล่นต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ จะไปซื้อไอติม มีใครอยากคุยอยากถามเรื่องอะไรไหม อ๋อ คุณขุนวังบอกว่าหิวไม่มีเงินซื้อข้าวปลากระป๋องโอ บ่เห็นมีคนไป ประท้วงนะคะ เรียกร้องที่หน้ากระทรวงการคลังใช่ไหม เห็นคลิปเขาแชร์กันอยู่ ซึ่งโบก็รู้สึก ชื่นชมนะคะ ประชาชนที่ออกไปเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองนะคะ ก็มันต้องมีการส่งเสียง ถ้าเราไม่ส่งเสียงเขาก็ไม่ได้ยินนะคะ ก็จะนึกว่าทุกอย่างมันโอเค เพราะฉะนั้น ส่งเสียงเพื่อสิทธิ์ของตัวเอง แล้วอะไรๆมันก็จะดีขึ้น ในสัปดาห์นี้เนี่ยทางยุโรปเองนะคะ ก็จะในหลายๆประเทศก็จะมีการพิจารณาผ่อนคลายมาตรการแล้ว ต้องบอกว่าทางยุโรปนี้สถานการณ์ทุกวันนี้คือมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองถึงสามพัน คนเกือบทุกประเทศนะคะ เพียงแต่ว่าไอ้จำนวนเนี้ยคือจำนวนที่ลดลงแล้วสำหรับเขาก็คือถ้าเกิดว่าประเทศไหนมีจำนวนที่ลดลงต่อเนื่อง สาม วัน เขาพิจารณาผ่อนคลายมาตรการแล้วนะคะ ทั้งที่คนคนติดยังเป็นพัน คนตายยังเป็นร้อยต่อวันอยู่เนี่ย แต่เขาถือว่า curve curve คือความลาดชันของจำนวนที่พุ่งขึ้นเนี่ย มันถูกกดต่ำลงและมัน stable หรือว่ามันค่อนข้างจะคงที่แล้ว ก็จะมีการคิดลงไปถึงรายละเอียดว่าอะไรเปิดได้บ้างอย่างปลอดภัย แล้วก็มีมาตรการคล้ายๆอย่างที่เล่าให้ฟัง โดยเฉพาะ โรงเรียนในระดับประถม มัธยมนะคะ ก็จะได้รับการพิจารณาเปิดก่อนเลย เพราะว่ามันสามารถที่จะมีมาตรการบริหารจัดการได้ แล้วก็กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่เสี่ยงน้อยที่สุดด้วยนะคะ ก็คือหลักๆอะค่ะ คือพอเขาจะผ่อนคลายสิ่งที่จะต้องเข้มก็คือ social distancing ที่ยุโรปใช้ หก ฟุต หก ฟุตก็คือประมาณ หนึ่งเมตรแปดสิบเซนที่จะต้องอยู่ห่างๆกัน แล้วก็ใช้ face mask ของเราใช้ face mask ตลอดเวลา ใช้หน้ากากตลอดเวลา แต่ว่าของเขาก็จะใช้เมื่อเราไม่สามารถที่จะอยู่ห่างกันเกิน หก ฟุตได้นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นมาตรการหลักๆ ซึ่งก็แบบเป็นที่น่าเซอร์ไพรส์ น่าแปลกใจมากว่าเห็นภาพ สวัสดีค่ะ เห็นภาพที่สเปนนะคะ ที่สเปนเนี่ยคือเป็นที่ที่ระบาดหนักมากนะ ณ วันนี้ที่เขาเริ่มมีการผ่อนคลายมาตรการแล้วเนี่ย ตรงรถไฟใต้ดินยังมีตำรวจมาเดินไล่แจกแจกหน้ากากอนามัยให้คนอยู่เลย นั่นหมายความว่าคนสเปนจำนวนนึงเนี่ยออกจากบ้านโดยไม่ใส่หน้ากากอนามัยอยู่เลยนะคะ ก็บอกคิดว่าเป็นปัจจัยลบอันนึงที่ทำให้ยุโรปอะระบาดหนัก เพราะว่าคนเขาไม่มีวัฒนธรรมของการใส่หน้ากาก ส่วนหนึ่งก็ต้องโทษ ดับเบิลยู เอช โอ หรือว่าองค์การอนามัยโลกด้วยที่ในช่วงแรกๆเนี่ยให้คำแนะนำเกี่ยวกับหน้ากากไว้แบบหละหลวมมากๆ คือไม่แนะนำให้คนที่ไม่ป่วยใส่หน้ากากเลย ณ วันนี้ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายอันนี้แล้วในหลายๆประเทศ ก็คาดว่าจากตัวเลขที่เริ่มจะ ดิ่งลงนะคะ หลายๆประเทศเมื่อประกอบกับมาตรการแบบที่เมืองไทยแล้วก็คนเอเชียใช้คือใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็มี social distance ที่ค่อนข้างจะมีวินัยเนี่ย ก็สถานการณ์คงจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ โอเค ก็ให้กำลังใจทุกคนนะคะ ขอไปซื้อไอติมก่อน Stay safe bye ค่ะ